บอกใจว่ายังไหว อยู่ ตัวกูต้องสู้ ให้ไหว ปัญหามากมายสักเท่าไร บอกใจต้องผ่านมันให้ได้
และนี่คือสรุปคำเตือนจากอนาคต ที่อยากจะฝากถึงคนอายุ 20 30 และ 40 เมื่อถามคนที่อายุ 50-70 ปีขึ้นไป ว่าถ้าหากย้อนเวลากลับไปได้ พวกเขาอยากจะบอกอะไรกับตัวเองบ้าง เรามาฟังคำตอบของคำถามนี้กัน จากคนวัย 50-70 ที่อยากจะเตือนตัวเองในอดีต ความสำคัญของสิ่งที่กำลังจะบอกในตอนนี้ก็คือการวางแผนครับ ขอเริ่มจากเรื่องของสุขภาพนะครับ เขาบอกว่าวางแผนกินอาหารที่เป็นยา เพื่ออนาคตจะได้ไม่ต้องกินยาเป็นอาหาร อย่าใช้ร่างกายแบบไม่สงสารมัน เพราะว่าร่างกายจะเอาคืนตอนที่เราอายุมากขึ้นแล้วก็มากขึ้น โรคบางโรคเหล่านี้จะรอท่านอยู่ข้างหน้า ได้แก่เบาหวาน ความดัน เพราะฉะนั้นดูแลเรื่องของสุขภาพให้ดี สุขภาพเป็นสิ่งสำคัญ ครอบครัวก็สำคัญ ใช้เวลาอยู่กับพวกเขาเท่าที่ทำได้ เพราะการพลัดพรากมันมักจะมาแบบไม่ทันตั้งตัว เงินทองหามาได้ก็แบ่งใช้แบ่งเก็บ ถ้าทำได้ เมียมีหรือยัง ถ้ายังไม่มีให้หนีไป